ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ ล่าสุดอีกพันธุ์หนึ่งจาก สถานีวิจัยลพบุรีนะครับเพื่อนๆ มันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ล่าสุดอีกสายพันธุ์หนึ่งจากสถานีวิจัยลพบุรี คณะเกษตรมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่คลิปที่แล้วน้าโต้งพาเพื่อนๆไปดูมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 3มก.3 หรือว่า ku3 นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้น้าโต้งก็จะพาไปดูอีก สายพันธุ์หนึ่งที่น้าโต้งคาดว่า และคิดว่าจะมาแรงไม่แพ้พันธุ์เกษตรศาสตร์ 80 แน่นอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันสำปะหลังที่ว่านี้คือมันสำปะหลังพันธุ์อะไรนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้น้าโต้งก็มาถึงแปลงทดลองมันสำปะหลังของสถานีวิจัยลพบุรีแล้วครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 1 มก.1 หรือว่า ku1 นะครับเพื่อนๆ น้าโต้งเห็นแล้วโอ้โห มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 1 เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆน้าโต้งปลื้มตั้งแต่ตอนที่งานเกษตรแฟร์ที่ว่าเปิดตัวเมื่อสักตอนปลายเดือนมกราคม 2565 แล้วนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 1 นะครับเพื่อนๆดูลำต้น นะครับเพื่อนๆ สวยงามข้อตาถี่ๆเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้ไม่ต้องเดาก็ได้เลยนะครับว่าหัวดกมากๆนะครับเพื่อนๆและก็ที่ทราบมาก็คือแป้งจะสูงมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินดู ลักษณะลำต้น ลักษณะใบของเกษตรศาสตร์1ด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับดูนี่คือลักษณะลำต้นของเขา นี่นะครับเพื่อนๆ ดูตรงดิ่งเลยนะเพื่อนๆแทบจะไม่มีแขนงเลยนะครับ ลำต้นเรียวเล็ก ลักษณะคล้ายๆกับ เกษตรศาสตร์ 80 อยู่แต่ว่าเป็นลำต้นที่ตรงนะครับเพื่อนๆดูนะครับข้อตาถี่มากๆนะครับเพื่อนๆหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่น้าโต้งก็ไม่ได้โกยก็โกยแค่แบบนิดๆเนี่ยครับพอเป็นกระใสนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับพอละ ดูนะครับดูข้อตาดูข้อตา ถี่มากๆนะครับเพื่อนๆลำต้นก็สวยงามสูงสักประมาณสัก2เมตร เมตร80ถึง2เมตรกว่าๆนะครับเพื่อนๆตัวที่ผูกไว้นี่คือ1,101นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดู ครับผมดูลำต้นลักษณะลำต้นของเกษตรศาสตร์1นะครับเพื่อนๆหรือว่ามก.1นะครับ เห็นแล้วปลื้มอยากได้เลยครับพันธุ์นี้น้าโต้งอยากได้มากระหว่างเกษตรศาสตร์3กับเกษตรศาสตร์1เนี่ยน้าโต้งอยากได้เกษตรศาสตร์1มาปลูกมากกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลำต้นตรงดิ่ง ไม่มีกิ่งไม่มีอะไรแทบไม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับมีขนตานะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูเป็นขนตาเหมือนกับขนตางอนเลย ไม่รู้ อาจารย์เอาขนตางอนมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย น้าโต้งก็ไม่แน่ใจนะครับดูนะครับ มันมีขนตางอนอยู่ นี่นะครับโอ้โหลำต้นสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆน่าสนใจจริงๆพันธุ์นี้ นี่นะครับ
ว่าให้ผ่าชอบมานั่งให้ กับผู้รู้
เราจะมาดูลักษณะ
ครับ
ต้นยอดมันเขียวใช่ไหมยอดเขียวก้านเขียวเห็นไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ต้องถ่ายดู
ใช่ครับ
อะไรยอดอ่อนมันต้องมาดูถึงยอดอ่อนใบมันว่า
ครับ
เป็นใบหอก
ที่เกษตรศาสตร์หนึ่งเป็นแบบไหนใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
เห็นไหม
นี่นะครับเพื่อนๆลักษณะ
เนี่ยต่ำๆเนี่ยเห็นไหม
ครับนี่คือลักษณะใบลักษณะ ยอดของเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆดูนะครับแต่จะเขียวแบบ ไม่รู้สินะมันก็ลูกเขียวแบบ
เขียวนี่เข้ามาเนี่ยใบอ่อนเนี่ยใบอ่อน
ครับ ครับ นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือลักษณะกิ่งก้านใบของเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือ คือลำเขาเรียกว่าเนี่ยก้านนะ ก้านก็จะเขียวแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้ว เนี่ย
สำหรับตัวที่ว่าผูกเชือกไว้เนี่ยเป็นมันสำปะหลังเบอร์101นะครับเพื่อนๆเบอร์101ลักษณะจะคล้ายๆกับเกษตรศาสตร์1เท่าที่น้าโต้งดูนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตรงยอดเนี่ย จะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัว101จะมีก้านสีแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีก้านสีแดงสีแบบออกเงี้ยครับเนี่ยคล้ายๆก้านแดงนะครับเพื่อนๆแล้วก็สีใบจะออกม่วงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์1หรือว่า มก.1เนี่ยจะสีเขียวเลยนะครับเพื่อนๆเท่าที่ทราบแล้วก็ ลำต้นของเบอร์101เนี่ย จะไม่มีขนตานะครับเพื่อนๆแต่สีสันเนี่ยจะคล้ายๆเกษตรศาสตร์1เลยแต่ว่าที่เราต้องสังเกตดูคือไม่มีขนตา ตรงลำต้นเหมือนกับเกษตรศาสตร์1นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะโต้งก็ขอขอบคุณเพื่อนๆของน้าโต้ง จ่าพยุง ปานอ่วมแล้วก็ พี่เจิดเจ้าของแปลง แล้วก็ขอบคุณมันสำปะหลังพันธุ์ดีๆจาก สถานีวิจัยลพบุรี คณะเกษตรศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์โดย อาจารย์สกลฉายศรีนะครับเพื่อนๆน้าโต้งต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ได้ให้โอกาสน้าโต้งได้มาถ่ายแปลง ทดลองมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์1มก.1และเกษตรศาสตร์3หรือว่ามก.3นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม น้าโต้งจะพยายามหา ท่อนพันธุ์ใหม่ๆ ไปถ่ายท่อนพันธุ์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชาวไร่มันสำปะหลังได้ชมกัน นะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ